ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแกะกล่องซิงเกิล サヨナラにさよなら นะคะของ tegomass นะคะ ก็อันนี้มี 2 ล็อตนะคะ เป็น Limited กับ Regular นะคะ ก็ เริ่มที่ Regular ก่อนดีกว่า Regular นะคะก็จะมี CD แผ่นเดียวนะคะ อันนี้เป็นหน้าปก ก็นี่ค่ะมี CD 1แผ่น กับเพลงตึ๊ดตึ๊ด ค่ะ ก็มาแกะกันเลยดีกว่า โอ๊ย ค่ะ ก็อันนี้เป็น โอบิ ก็ แผ่นก็ เรียบๆนะคะ แผ่นขาวธรรมดาแต่ว่า มีลายนิดนึง เรามาดู บุ๊กเล็ตนะคะ ก็ ข้างในเป็น เนื้อเพลง แล้วก็มี รูป อันนี้เป็นข้างหลัง หน้าปก ค่ะ ก็ นี่ค่ะ Regular ต่อไปเป็น Limited จึ๊ด จื๊บ Limited นี้มีเป็น CD กับ DVD นะคะ ก็ CD นี่จะมี แท็กน้อยกว่า เวอร์ Regular นะคะ แล้วก็ DVD ก็มี PV กับ Making ก็มาแกะกันเลย ชื่อ โอ้ย ก็นี้เป็น OB นะคะ ดูข้างใน อันนี้เป็น แผ่น CD อันนี้เป็น DVD เป็นเรียบๆเหมือนกันค่ะ ก็มีลาย เป็นเกล็ดหิมะ เหมือนกัน ก็มาดู บุ๊กเล็ตนะคะ แกะยากจัง หน้าปก เทชชี่ มัตสึ เทโกมัส แล้วก็ เป็นเนื้อเพลง อ๋อ ถ่ายพร้อมกันใช่ไหมแต่ว่า คนละด้านเนาะโอเค ก็ หมดแล้วสำหรับซิงเกิลนี้นะคะ サヨナラにさよならนะคะ ก็ออกมาตั้งแต่เดือนมีนาแล้วล่ะ แล้วก็ เดือน 5 ใช่ไหมพฤษภา วันที่ 22 นี้ tegomass ก็จะออกซิงใหม่อีกแล้ว โอ้ ออกทีมาก ค่ะ ก็ ถ้ารักถ้าชอบนะคะ ก็ช่วยกันอุดหนุนของแท้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ